นี้เราจะมาดูการวัดกำลังอัดของเครื่องยนต์ โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์นะครับ อาการสตาร์ทติดยากนะครับ มาตรวจเช็คกำลังอัดดูครับการสูบหนึ่งกันเลยครับ สตาร์ทครับ โอเค ครับก็อยู่ที่ประมาณ 150 โอเค ครับตอนนี้เป็น สูบ2นะครับ สูบ2ได้เกือบถึง 150 นะครับ ต่อไปเป็นสูบ3ครับสตาร์ทครับ โอเคครับ 150 เช่นเดียวครับ ครับต่อไปเป็นสูบ4ครับสตาร์ท พอ โอเค ได้ประมาณ 155 psi นะครับ ก็แสดงว่าทั้ง 4 สูบมีค่าเท่ากัน และในส่วนของค่ามาตรฐานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถูกต้อง